ยำปลาเค็มกาได้เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น่ากินบ่จ้ะพี่น้องยำปลาเค็มปลาอินทรีเด้อพี่น้องเด้อ แพรวามักใส่ผักได้หลายเด้อพี่น้องผักมักใส่หอม ต้นหอมผักชีได้หลายจ้ะแล้วก็ใส่หอมแขกหอมหัวแดงได้หลายนะจ๊ะเนาะ น่ากินบ่พี่น้องจ๋าน่ากินบ่จ้านี่ เบิ่งตอนบักใหญ่ๆเลยจ้ะปลาอินทรีจ้ะ ตอนใหญ่ๆเลยจ้า น่ากินบ่คะนี่ น่ากินไหมคะนี่อยู่ โอ้คือน่ารำแท้น่ะ น่ารำคักเนาะน่ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋าไปอัน ก้อนสีอันนี้ก้อนสีไปเบิ่ง กะไปเบิ่งเออ กะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดนะจ๊ะเนาะว่าเฮ็ดจังได ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะ วิธีอันวิธีเฮ็ดยำ ปลาปลาเค็มปลาอินทรีเนาะจ้ะเนาะอย่าปลาเค็มปลาอินทรีเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าปาปาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า พี่พี่น้องว่าจะปูทุกคนว่าสมองสวรรค์ได้จ้ะเด้อมื้อนี้แพรวาสิมายำปลาเค็มปลาอินทรีเนาะจ้ะเนาะ ยำใส่หยังแหน่จ้ะแพรวาเฮ็ดแบบบ้านๆสไตล์แพรวาได้เด้อแพรวาหั่นหั่นกระเทียมหั่นหอมจ้ะแล้วก็ หอมหอมแขกอะจ้ะแล้วก็หอมผักชีจ้ะแล้วก็มีบักพริกพริกสดเนาะจ้ะเนาะ ใส่หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะแพรวาสิใส่อัน น้ำตาลจ้ะเอาซอสไม่แม่ที่ละซอสสั่นนะซอสนั่นก็ได้เอามา ใส่ น้ำตาลลงไปนะจ๊ะ น้ำตาลใส่ลงไปให้เห็นชัดๆเลยนะจ๊ะเนาะน้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ น้ำมะนาวจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้มีแต่เม็ดแต่พดว่าเขามาให้แม่ป้องไป เม็ดหลายโปะหลาย ไป จับใส่นี่ ร่องเอา ปลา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  แค่มากินเปรี้ยวยำมันนี่จ้ะ ยำปลาเค็มปลาอินทรีนี่มากินเปรี้ยวนะจ๊ะเนาะสิใส่ไปได้หลาย ใส่ไปจัก อันนี้หนึ่ง ใส่ไอ้จัก ทัพพีหนึ่งจ้ะ ใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะ เปิดออกมาน่ะนะ มันจะรสยังนะเปิดออกมา ปลามันใส่จักหน่อยเพราะว่าปลาเค็มมันเค็มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แป๊บนึงแล้วถ้าว่าสิตัว ไปเบิ่งที่เห็ดเลยเนาะ ใส่ประมาณจัก ซอสหนึ่งจ้ะ เพราะว่าปลาเค็มมันก็เค็มอยู่แล้วนะจ้ะ ใส่ชูรสจักหน่อยเลยจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายจ้ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายจ้ะ คนกันจ้ะ เปรี้ยวโพด แค่เราก็ซีมเนาะพี่น้องเนาะปรุงได้ทีย่างเนาะจ้ะ อืมอืมได้ที่แล้วเปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวได้เฮ็ดจังไดติ เอานี่ลงเลยพี่น้องเด้อ เอาหอมแขกลง กระเทียมลงจ้ะ นี่แหละของที่เตรียมไว้ลงหมดเลยจ้ะ สูตรแพรวาจ้ะ เอาไปล้างไว้เลยเก็บไว้เลยนะ จ้ะอันนี้ก็เตรียมจัดไว้แล้วจ้ะ ปลาเนาะจ้ะเนาะปลาเฮาได้เตรียมจัดไว้แล้วจ้ะ ยำแล้วก็กินกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ให้สิเบิ่ง ยำปลาอินทรีเนาะจ้ะเนาะ ปลาเค็มปลาอินทรีแล้วพี่น้องแล้วอันดานพ่อใหญ่เพิ่นไประยองจ้ะเพิ่นได้ซื้อมาฝากจ้ะ ก็เลยอยากก็เลยกินกับข้าวสวยเนาะฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยข้าวข้าวต้มก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โรยรสผักชีกับต้นหอมจะโรยหน้าจ้ะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้า น่ากินไหมคะเสร็จแล้วค่ะ ยำปลาอินทรีปลาเค็มปลาอินทรีเนาะจ้ะเนาะยำปลาเค็มปลาอินทรีจ้ะพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้า ยำปลาเค็มปลาอินทรีเสร็จแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ็ดลองเฮ็ดตามเด้อพี่น้องเด้อสูตรแพรวาก็เฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ ยำปลาเค็มปลาอินทรีผัก เยอะๆอร่อยเยอะๆจ้านะจ๊ะเนาะ แพรวาสิเฮ็ดเป็นสองคลิปเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับคลิปกินเนาะจ้ะเนาะ ย่านพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันยาวนะพี่น้องจ๋า ย่านพี่น้องรำคาญนะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้ก็เลยเสร็จไปเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ แต่ไปเดี๋ยวเราก็ไปตั้งกล้องกินกันเลยนะจ๊ะเนาะตั้งกล้องกินกันเพื่อว่าเฮ็ดอีกคลิปนึงนะพี่น้องเด้อย่านพี่น้องรำคาญจ้ะพี่น้องจ๋า น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ๋าจัดโต๊ะไปไปเอาของออกจากโต๊ะ จัดโต๊ะเฮาก็เอิ้นพ่อใหญ่มานวลเลย ของไปไว้ไสล่ะนะของเอาไปไว้พุ่นซะ นะจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดอันยำ ยำปลาเค็มปลาอินทรีย์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์จ้ะ กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเลยพี่น้องเด้อคิดเงินให้ได้เงินจ้ะคิดทองให้ได้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งใดทั้งปวงจ้ะพี่น้องจ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนา ค้าขายง่ายมือขอพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้ได้ได้พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้จ้ะพี่น้องจ๋าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า